ว่าอ้ายนี่บ่เห็นพร้อมยอมตาม บ่ให้อีแม่แบ่งมูล ว่าให้อยู่นำกันไปก่อน มันอยากได้แฮงหลาย เอ้ย อยากได้ก็อยากได้ ไปเล่นไฮโลวะนี่แม่ <laughs> บ่ไว้ใจมันละน้องสาวนี่ บัดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะ ในตอนนี้นะ ฟังบทเบื้องอย่าเถียงกันในบ่าวบุญ อาทิตย์เดชจันทร์คุณเว้นวันคืนส่องอยู่เรื่อย ตามเยื้องวางวิธีนะ คุณของพ่อแม่นี้มีมากอนันต์นับ จับประเด็นนิทานธรรม นำนี้ดอกเขียนปีนะ พ่อกวีประพันธ์เต็ม แซมพญาฟ้าตั้งงอน โอ้ย อันความอยากของมวลชน ของมวลชนบ่รู้จักถ้วนสิ้น กินแล้วกะท้อกินนะ โอ้ย มันบ่แม่นของกินละ ขึ้นชื่อว่าตัณหา อวิชชาคือควันดำ นำนี้บ่เห็นทาง เดินผิดทางย่างผิดเสียละ เห็นของดีกลายเป็นชั่ว หูกะหนา ตากะมัว จังว่ามืดแปดด้าน บ่จักฮู้ดอกหอมตายนะ เมธิยาผู้เป็นอ้าย เว้าต่ออุ่นภาวดี ว่านางเอ้ย แม่พระที่เตือนสอน สั่งบ่ฟังเอาแทงนะ สาธุเด้อลูกเด้อ อย่าเป็นคืออาจารย์แซมมี่เด้อลูกเด้อ อย่าจะเถียงเอามูลคืออาจารย์แซมมี่เด้อลูก ใหญ่ขึ้นมานั่น หามาให้พ่อให้แม่ให้ตาให้ยายเด้อ บักเฒ่าเด้อ โอ้ย หูกะหนา ตากะมัว จังว่ามืดแปดด้าน บ่จักฮู้ดอกหอมตาย นะ เมธิยาผู้เป็นอ้ายเว้าต่ออุ่นภาวดี ว่านางเอ๋ย แม่พาทีเตือนสอน สั่งบ่ฟังเอาแท้นะ แม่ว่าขาวน้องว่าแล เอาแค่กันมันบ่ถูก เฮาเป็นลูกและเต้าได้เนาท้องดอกเพิ่นมานะ คุณพ่อแม่ใหญ่กว่าฟ้า หลายกว่าธรณี เพิ่นพาทีเตือนสอน สั่งบ่ฟังเอาแท้นะ อินนิยมสมสู่ ผู้ใดชูเชิดพ่อแม่ ให้ฟังคำเพิ่นแน่ อยากได้มูลกว่าอยากได้ขอ คำสอนท่านบ่แม่นแนว อันมูลมังได้แล้วเดี๋ยวกะจากตายปา โอวาทของบิดา โอวาทของมารดา บ่เสื่อมสูญไปได้นะ อ้าว เพิ่นว่าไหมน้องว่าฝ้าย กะขายความที่เพิ่นสั่ง สัพอัญญามันยังวางพ่อแม่และลูกเต้า โบราณเบาตั้งแต่ใดนะ ลูกกับพ่อแม่ใส่จะต้องเพิ่งพิงพัก เพิ่นเลี้ยงเฮาด้วยความรัก บ่ปล่อยปาดอกไล่ถิ่มเนอ โอ้ย เฮาต้องพิมพ์เขียนไว้ในคุณโนของท่าน อย่าสหารตอบถอย มันคือปล่อยท่านพระพรหมนะ ไผผู้จมเสียดเย้ยสองท่านพรหมแทน แม่นเสียทำดอกแนวใดกะจุมจมบ่ฟูเฟืองนะ น้องอย่าเถียงสองเท่า เสียเฉาตายคือหญ้าเน่า สำหรับสองคนเฮา พอได้ตายจากแล้ว โอ้ย เหลือแก้ว เหลือแก้วดอกแม่คิงนะ เพิ่นกะบ่ดอกอยู่นิ่ง เลี้ยงมาจนเป็นไห้ อาศัยคุณ โอ้ย อาศัยคุณดอกมารดา ทุกสิ่งอันบ่ผันเปลี่ยน บ่ทวินสองเท่า เสียเชาตายคือหญ้าเน่า โอ้ย หล้านางเอ้ย ขอให้น้องคิดเบิ่ง โอ้ย อย่าว่าพี่วัดลูสอนน้องไว้จื่อจำเนอ ตอนนี้ผัวดอกลำอยากได้ส่วนมรดก เสียถกเถียงเอาตามสิทธิ์ กะบ่ผิดอีหยังซ้ำเนอ หล้านางเอ้ย กาลเวลาบ่ทันใกล้ต้องดูไปอีกสาก่อน หากไผลืนพ่อแม่สอน บ่มีสิทธิ์สิยับยั้ง ฟังอ้ายดอกกล่าวจา นางเอ้ย กาลเวลาบ่ทันจอ ร้องเพลงไปอีกสาก่อน ร้องเป็นบ่เพลง ร้องเพลงไปสาก่อน ร้องเพลงหยังก็ได้ตั๊ว แตงโม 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 แตงโมรสโตๆ หวานๆ รับประทานละถืกอกถืกใจก็ได้ตั๊ว <laughs> เนาะ ผู้งามปานนี้แม่น้องสาวแม่เนาะ หล้านางเอ้ย ลูกที่ลืนพ่อแม่สอน มันบ่ดีดอกนาง คันดอกนางเอ้ย ให้จำไว้เนอ แม่นใส่ใจนั้นละนางนะ พานาง โอ้ย น้อง จังซั่นละอีหล่า อย่าสะอยากได้ไวหลาย อยู่กินนำกันไปนี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน อ้ายก็บ่เอาเปรียบนางดอก คันอยากได้อีหลีนั่น อีแม่ก็ยังอยู่ เดี๋ยวพี่สิลองปั่นลองเบิ่งเด้อ คันแม่นอีแม่ลาวสิ้นชีพวายชนม์หรือว่าตายจากเฮาไปนั่น
ปากเว้า
หน้าท่ง หน้าเลาะบ้าน เลาะตีนบ้าน เฮือนซานบ้านซอง หน้าทาม อ้ายสิเอา คันหน้าขี้หินแห่ หน้าฝนบ่ค่อยไปฮอดนั่น อ้ายว่าสิให้โตซะหน่อย เพราะว่าโตขี้คร้านนั่งสิเอา
เว้าไปเว้ามา มันเตะเข้าประตูเจ้าของตัวนี้ เอาฟัง ข้อยสิเว้าสู่ฟัง อีแม่ก็เว้าแล้ว เจ้าก็เว้าแล้ว ข้อยสิสอนพวกเจ้าได้บัดนี้
เอาอย่าว่าสอน เจ้าของเป็นเด็กน้อยสิมาสอนจังใด
เอา
เขาว่าจังซี่
ว่าจังใด
แสดงความคิดเห็น
เออ ข้อยสิแสดงความคิดเห็นให้พวกเจ้าเบิ่ง
เอาสิเห็นส่ำใดลองเว้าดูอีหล่า
นี่บัดนี้นะ นี่ละแม่นางเอ้ย เอากันจริงสิ่งกันข่าว เมาบ่เมาจะต้องเอ็นเต้นบ่ตอดผู้ต้องไผสิเอิ้นดอกว่าเต้นนะ โอ้ยเด่นน้อพามาดีแล้วเห็นหน้า พระมารดาปานฟ้าพาขอมูลเมืองสังขยา แม่บ่เห็นชอบด้วยลวดสวยหาย นายสะอางนะ มื้อนี้ละแม่นมื้อมางตูบกะต้อมเอาไฟสวมนะ ยางกะโคมเอามูลจากแม่เคียงเนาะ จนได้ฟังคำพี่ใส่แล้ว หัวใจแล้วปานกล้วยเน่าเหนียว ผู้หนึ่งว่าสิเอา อีกผู้หนึ่งว่าบ่พร้อมหรือสิเออดอกว่าเออนะ เว้ยเด่นน้อเมื่อคุณแม่เพิ่นบ่เออ โลกต้องยืนคำหนัก มักจังใดก็เอาแม่ข่อยบ่แค่พอดีนะ สิทธิ์ที่มีข่อยสิสองนะ ตามกฎหมายให้ศาลสั่ง แม่นางเอ้ย เจ้าสิแพงน้อไว้หยังนี่ โอ้ยเด่นน้อ เจ้าสิแพงน้อไว้หยัง หาเจ้าตายนั่นเด้มันสิโยงว่าซ้ำได้นะ เมียที่ยาบ่อยากได้ก็ตามสั่งพี่ชายตีนะ บดีสิเอาดอกคนเดียว แฮงสิขานดอกสาเลียงนะ โอ้ยเด่นน้อ อันตรพานพอแฮงแล้ว นางสามแก้วผูกบ่อยู่ คันบ่ได้ต้องน่าดู ข่อยสิเถียงอยู่จังสีมันได้ กูสู่แนว นะแม่นางเอ้ย เจ้าสำนัวถึกเหี่ยว บ่มีวางทางสิหลุดตกลงสา ดอกมนต์มังหากเจ้ายังสิเพียรตุ้มนะ สิขุดหลุมไก่ฝาก หากเจ้าดับเสียวีภาวดีสิเผาจี อุทิศคุณดอกความดี เพียกุศลไปให้เจ้าเสียวเทว่าสามได้นะ แม่นางเอ้ย แม่คนเดียวเลี้ยงบ่ได้ สิไปผูกดอกคอตาย ตาพี่ชายเขายังนอเสือแต่เมียนอเมิดเกี้ยงอย่าว่าเถียงมาดาแก้ว หาแนวทางเว้าไปทั่ว ผัวของข้อยดีได้เพราะเรานั้นเสือแต่เมียนะ บ่อยากเว้ายืดเยื้อ โอ้ยแน่นอน บ่อยากเว้ายืดเยื้อ ต้องเบิ่งให้มันคัก เจ้าหัวล้านภาวดี อยากได้บุญกะเลยบุญนะ ว่าหน้าที่เป็นสีควรนะ ว่า สนนะ สน มารดาบ่อยากแบ่ง บอกกับแม่เฮียงเฮียงก็ยังว่าอยากได้ อยากได้ โอ้ย อยากได้ อยากได้ สิแพงไว้นะ ดอกเฮ็ดหยังนั่นล่ะนะ แม่นางเอ้ย โอ้ย โอ้ย น้อมลืม จังซั่นละแม่ ความในอกในใจของภาวดีแล้ว ฟังแล้วมันเป็นจังใด พอสิปันสิตกสิแป้งให้ได้บ่แม่
ภาวดีเอ๋ย คันเว้าแล้วเจ้าก็อยากได้คือเก่า เอาจังซี่ซะล่ะ
จังใดแม่
เอาเว้า เอาฟังคำแม่จักคราวเด้อ เมธิยะก็ดี ภาวดีก็ได้ จะเฟิ่มเอาตอนนอหล่าปีนี้เนาะคำ ฟังคำแม่จังซี่สะก่อนเด้อ แม่มีเหตุผลอยู่เด้
แนวใดแม่
พี่นางเจ้ากับหัวก็เห็นหน้ากัน เพราะว่าหัวก็ได้มาปีนี้ หัวก็พ้อกัน ต่างคนต่างมีครอบครัวแม่นบ่ ภาวดีกับหัวก็ได้ผัวมา ต่างคนต่างมีครอบครัว แม่นี่ ซั่วสิได้ไฮ่ ซั่วสิได้นา ซั่วสิได้เป็นฮั้วเป็นสวน ซั่วสิได้มาปั้นลูกปั้นเต้า คืออีพ่อใหญ่จังซี่ล่ะ ปู่พระอาจารย์ ครูปู่ครูบอยจั่งซี้ล่ะ ซั่วเพิ่นสิเป็นหลักเป็นฐาน ซั่วสิแบ่งลูกแบ่งเต้า ซั่วเพิ่นสิได้ขายไฮ่ขายนา ซั่วเพิ่นสิได้ปันมูลปันมั่ง มื้อนี้เพิ่นบ่คือเฮาเด้ เฮามันเป็นต้นทุนน้อย เพิ่นมันต้นทุนหลาย เพิ่นขายไฮ่ขายนาได้ตั้งมา 50 ล้านพุ้นเด้ล่ะ เฮาบ่ปานเพิ่น เฮาสิปั๊บ ปันปั๊บ เฮ็ดปั๊บ มันบ่ได้ พวกลูกพวกเต้าต้องเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแข่งกันซะก่อน ให้แม่เห็นนำเวียกนำงานได้บ่ เพราะว่านี่ แม่สิเบิ่งว่าผู้ใดนี่สิเอามูลเอามั่ง เบิ่งมูลหมอมูลแม่กุ้มบ่ ได้บ่ล่ะจั่งซี้ แม่สิให้มีเหตุผลจั่งซี้ หยับใส่แม่ได้บ่คำ
โอ้ หมายความว่าจั่งเว้าอยู่นี่ ปีนี้เจ้าบ่ทันได้ปันได้แบ่ง
แม่น
อย่าเบิ่งนำเวียกนำงานของลูกทั้งสองคนว่าสิไปรอดบ่ ว่าซั่นเถาะแม่
จั่งซั่นน่ะลูกเอ้ย
เจ้าสิเห็นว่าจั่งใดล่ะไอ้เม
ภาวดีเอ้ย แม่ลาวเว้าจั่งซั่นตกลงซาภาวดี ตุลุนีมารดาแม่เฮาบ่อาจตายไวง่ายดอก คันเพิ่นตายอีหลีนั่นตกลงกันก็ได้อยู่
สิตายพร้อมสู
บ่ยากดอก แต่ตายพร้อมกันจั่งใด เจ้าเกิดก่อนก็ต้องตายก่อนลูกบ่ได้ติ สิได้ทำฌาปนกิจซะตัว ทำหน้าที่ลูกซะตัว
ซุมื้อนี้เด็กน้อยมันตายก่อนผู้เฒ่าบ่อึดบ่อยากดอก
เอา เป็นจั่งใดก็ตามซ่าง ภาวดี เนาะ เห็นชอบเห็นงามนำอยู่ดอกแม่ คันเจ้าสิว่าจั่งซั่นน่ะนะ
เอาความอีแม่นล่ะ ดีแล้ว เว้าจั่งซั่นน่ะดี ถูกต้องน้องหล่าเอ้ย จะแม่นดีหลายอีนางเอ้ย
เฮ็ดคุณงามความดีแข่งกันซื่อๆ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาซื่อๆ มันสิไปยากอีหยัง
จั่งซี้เด้อคำเอ้ย
จั่งใดแม่
เมธิยะ
ครับ
ส่วนเจ้านี่ก็เฮ็ดอยู่หม่องเทิงฝั่งทางขวา ด้านทางฮ่อม ที่มีหม่องบุกหม่องเบิก จักหน่อยอาจจะลำบาก เพราะว่าเจ้าเป็นคนมัน หม่องไฮ่หม่องนาติดฮ่อมฝั่งทางซ้ายมือ สิให้อีนางมันเฮ็ดกับผัวมัน พวกหมู่เจ้านี่ต้องเฮ็ดคุณงามความดีแข่งกัน แต่ว่ามีข้อแม้เด้ลูก ข้อเด็ดขาด เด็ด
เด็ดขาดจั่งใดแม่นั่นนี่
คำสั่งเด็ดขาดจากแม่นี่คือหมายความว่า ห้ามเฮ็ดให้แม่ผิดหวัง ผู้ใดเฮ็ดผิดหู เฮ็ดผิดฮีตจารีตประเพณี
ครับ
เฮ็ดผิดคำสั่งสอนของแม่ที่ห้ามเบียดกัน ห้ามว่ากัน ผู้ใดเฮ็ดผิด ศีลขาดสาดเหียน เข็มดวงเดียวแม่ก็บ่ให้
ได้ยินบ่อีหล่า
แม่สิให้อีกฝ่ายหนึ่งหมดเลย ว่าแต่ไปสิเฮ็ดใส่มันคักๆ ก่อน ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีอะ
หมายความว่า
เฮ็ดดีก็ให้ดีเด้ลูก
ผู้ใดเฮ็ดดีผู้นั้นได้ ผู้ใดเฮ็ดฮ้ายผู้นั้นหนี
จั่งซั้น
ผู้ใดเฮ็ดถืกอกถืกใจเจ้านั้น เจ้าจั่งสิได้ให้ จั่งสิได้แบ่ง ว่าซั่นเถาะแม่
ก็จั่งซั่นล่ะเนาะลูกเอ้ย
จั่งซั่นมันก็บ่ยากดอกแม่ ภาวดีเห็นด้วยยอมตามสู่สุอย่าง เอาจั่งซั่นละแม่ ให้เจ้าไปเข้าไปพักผ่อน แต่ว่าการเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา หรือว่าการอยู่บอกอยู่บ้านปฏิบัติเจ้านั่น ภาวดีสิแบ่งกับอันไอ้แม่ดอกแม่ บ่ยากดอก
แม่ คันเจ้าล้าเจ้าเมื่อยเจ้าก็เข้าโลงซะเด้อ
ปาก เอาไว้แต่ยำข้าว
เอา คือว่าจังซั่นบ่เนี่ย เข้าโรงเนี่ยหมายถึงเข้าโรงครัวไปกินอาหาร ไปรับประทานอาหารแล้วค่อยเข้าไปนอน
บ่ บ่ อย่าสะว่าจังซั่นเถาะ เข้าโรงหยังก็เป็นคืดคือเก่าล่ะ ก็ขึ้นว่าโรงแล้ว ผู้ใดมันก็เข้าไปโลด
ผู้เฒ่าเนี่ยบ่ได้คิดลึกต้นเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ
ไหวดีตั้งแต่บ่คันลงสร้างคิดท่อนเด้เดี๋ยวนี้
โรงครัว
นับตั้งแต่เมตตุลุนีให้ลูกทั้งสองทำคุณงามความดีแข่งกัน ไม่มีใครจะดีหรือชั่ว โปรดติดตามนิทานตอนต่อไปก็มีกาละครั้งนั้น เอาอยู่
ณ บัดนี้นะ นอโยมน้อง ฟังบทสาม สงครามมูลสิวุ่นใหญ่ ดูกสิตกแก่ไผ หนังสิตกดอกแก่ไผ ระหว่างน้องและอ้าย บัดปูนใหม่จังเบิ่งกันนอละโยมนะ เจ้าหัวล้านจานสุริยัน ผู้เอ่ยร้องรับหน้าที่เมงทิยา เทศน์ไปตามหลักธรรมะ ที่เพชรทองเพิ่นปองปาลานนะ โอ้ย เจ้าหัวล้านจานสุริยันผู้เป็นอ้าย ก็หมายใจอย่างเต็มที่ ว่าสิทำความดีแข่งน้องสาวให้ได้ บัดเอาแทนดอกสำยัง